ดยเฉพาะเรื่องของฉายาค่ะคุณแม่
อืมอืมฉายารัฐบาลใช่ไหม
ใช่เป็น
นักข่าวเขาชอบเขาตั้งให้ทุกปีนี่ใช่ไหมเออเป็นธรรมเนียมอืมอืม
ธรรมเนียมไปแล้วเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะว่าทุกๆปีก็จะมีการเนี่ยแหละค่ะพอสิ้นปีอย่างเงี้ยก็จะ
อืม อ่า
คิดกัน เอ๊ะคนนี้เอาฉายาอะไรดี รัฐบาลนี้ปีนี้รัฐบาลชื่ออะไรดี
อืม
สุดท้ายเคาะมาแล้วนะคะ ตั้งฉายา10รัฐมนตรีรวมนายกด้วยนะ แล้วก็ฉายาของรัฐบาลด้วยเอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณแม่นะคะ
อืม
เพราะว่าปีนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปีละกันที่ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลเขาก็มีการ ตั้งฉายาให้คือวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะคุณแม่เป็นการตั้งสะท้อนความคิดเห็น
อืมอืมอืม สะกิดเดี๋ยว สะกิดไหม อ๋ อ
เป็นการสะท้อนความคิดเห็นของสื่อที่เขาทำงานกับรัฐบาล
อืม
โดยปราศจากอคติ
อืมอืมไม่มีอคตินะคะพูดจริงๆนะตามความเป็นจริงโอเค
นะคะ พูดตามที่เขาทำงานด้วยมา1 ปี 1ปีนะคะคุณแม่เริ่มกันเลยดีกว่าฉายารัฐบาลค่ะหน้ากากคนดีคุณแม่
เออโอเค อ่ะ อุ๊ย
เป็นไง
<laughs> ตกใจ
ตกใจหล่นเลยไหม
แสบนะ
น่ะทำไมถึงเป็นหน้ากากคนดีล่ะ
แสบ ไม่ใช่ว่าแสบ
น่ะเป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยค่ะคุณแม่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ใช่ขณะเดียวกันภายใต้หน้ากากของรัฐบาลที่สร้างภาพตลอดเวลาว่าเป็นคนดี
อืม อืมอืมอืม ยิ่งกว่านั้นอีก อืม อืม อืม
นโยบายทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชนแต่กลับเกิดข้อกังขาว่ายังเดินตามเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ได้หรือไม่เช่น
ไม่ได้
นโยบายกัญชาที่มีการ
อ๋ออ๋อนี่ประชาชนตอบนะแม่ไม่ได้ตอบ
ใช่ที่มีการอ้างว่าทำเพื่อประชาชนแต่มักเกิดผลกระทบจากการใช้ที่เป็นผิดวัตถุประสงค์จนกลายเป็นปัญหาสังคมที่มันบานปลายเป็นต้นละกันนะคะ
อืม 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 อืมอืมอืม
อ่ะต่อมาที่ตัวของนายกรัฐมนตรี
ตัวของรัฐมนตรีต่างๆด้วยนะทางนายกรัฐมนตรีเอาว่าไง
ค่ะ เริ่มนะคะที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะฉายาท่านคือแปดเปื้อน
แปด
8
ดำรงตำแหน่งมา8 ปี
ใช่
ใช่ไหม
และเปื้อน
เพื่อนหมายถึง ต้องพักก่อนพักงานก่อน
ปมวาระ เรื่องของงานค่ะก็คือดำรงตำแหน่งนายกเนี่ย8ปี 8 ตัวแรกนะคะแต่ว่ามันมีการสั่นคลอนภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นข้อครหาโดยเฉพาะถึงเรื่องของความชอบธรรมค่ะในการครองเก้าอี้
อืมอืม อืม อืม
อันนี้สื่อเขาใช้คำนี้นะ
อืมอืม อืมอืม
ครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อเนื่องยาวนานนะพลเอกประยุทธ์เนี่ยถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยค่ะที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเป็นระยะเวลาแค่เพียง38วันนะคะแต่ก็ทำให้สังคมนะมีความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของพลเอกประยุทธ์ด้วยแล้วก็ที่มักจะพูดเสมอว่า
อืม อืม
ตัวเองเนี่ยนะไม่ได้ยึดติดอำนาจทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชนไม่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องแต่ตรงนี้ค่ะ ยิ่งเมื่อเกิดปัญหาใต้พรมมีการไปขุดไปคุยไปเจออะไรต่างๆนานานะคะก็เลยทำให้เป็นข้อสงสัยจนมา สู่คำที่ว่าแปด
แปดเปื้อนโอเคอ่ะต่อไป
เปื้อน ต่อมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะได้ฉายาว่าลองนายก
ลองเป็นนายกใช่ไหมแบบเนี้ย
ลองเป็นนายกนั่นแหละค่ะ
ลองใช่ไม่ใช่รองนะลอง
<laughs> ลองนายกนะคะ
ลองรอลิงอ๋ออ๋ออ๋อ
38วันที่ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะคะตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญค่ะแต่ว่าดูเหมือนว่าพลเอกประวิตรเนี่ยก็ได้ทำทุกอย่างอย่างสุดกำลังนะคุณแม่
อืม อืมอืม
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้มีการเป็นรองนายกนะหลายครั้ง
อืมเพราะด้วยใจบันดาลแรง
ใจบันดาลแรงใช่เลยบอกเอ๊ะทำไมเดินกระฉับกระเฉงใส่ยีนด้วยนะดูวัยรุ่นเลยนะคะ
<laughs> เออ
ซึ่งหลายครั้งนะคะที่ก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นรองนายกแบบนี้แบบช่วงเวลาสั้นๆด้วยนะคะ
อืมอืมอืม จ้ะ
ซึ่งพอในห่วงเวลานั้นเนี่ยบรรดากองเชียร์ก็มีนะเขาปั่นกระแสจนเขาใช้คำว่าเคลิ้มอ่ะประกาศใช้ใจบันดาลแรงทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีแบบช่วงนั้นก็ลงพื้นที่รัวๆใส่กางเกงยีนด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
อืม อืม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 
ต่อมาไปพี่น้อง2ปอแล้วมาปอที่3ดีกว่านะคะอันนี้บางท่านนะคะ อาจจะพูดไม่ครบ10ท่านก็จะมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอันนี้ได้ฉายาว่าหน้าชัดหลังเบลอ
อืม
หน้าชัดหลังเบลอ
ใช่แต่ข้างหน้า เบอร์
คือเราเห็นแต่ข้างหน้าแต่เราไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยซ่อนอะไรหรือมีอะไรไว้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าในบรรดาพี่น้อง3ปอเนี่ยพลเอกอนุพงษ์เนี่ยสามารถที่จะควบคุมภาพลักษณ์ค่ะคุณแม่ที่มีการแสดงออกต่อสาธารณชนไม่ว่าจะเป็นท่าทีที่ดูสงบนิ่งที่สุด
<laughs> เออ อืม สงบนิ่งจริงๆเงียบๆอืม
สงบนิ่งมากพูดเบาๆพูดเบามากนะคะเวลาให้สัมภาษณ์ท่านก็พูดเบานะคะแต่ที่เห็นเนี่ยคือเห็นแต่เบื้องหน้าไม่มีใครรู้เลยว่าฉากหลังเนี่ยท่านเป็นอย่างไรเพราะว่ามันค่อนข้างจะคลุมเครือไม่ชัดเจน
อืมอืม อืม อืมอืม
ซึ่งเรียกได้ว่าเก็บมิดปิดเงียบ
อืม
คือถ้าไม่ได้เห็นคะแนนไว้วางใจที่มาเป็นอันดับโหลแล้วก็คือหลายๆคนไม่มีทางรู้เลยว่าเบื้องลึกท่านเป็นยังไง
จ้ะ
เห็นแต่ข้างหน้านะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นนะคะปีนี้ปีที่แล้วก็เป็นเรื่องของสุชาติชมเก่ง
อืมอืม อืมชมเก่ง
<laughs> ปีนี้เปลี่ยน
ชอบชมเก่งจนได้กลายมาเป็น
เป็นรัฐมนตรีปีนี้นะคะเป็นรัฐมนตรีแรงลิ้นค่ะ
<laughs> อื
ก็ยังอยู่ที่เรื่องของ
ม เจ็บนะเนี่ย
นะคะ
ใจร้ายอ่ะนักข่าวอ่ะ
ปากหวานแหละเขาชมแหละอาจจะเป็นคำชมก็ได้คงคอนเซปต์ชมปากหวานไม่ส่างนะคะขยันอวยพลเอกประยุทธ์ขั้นสุดในทุกด้านนะคะแล้วก็ทางด้านของนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอันนี้
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
เจ็บเหมือนกันนะคุณแม่วันทอง2ปอ
อุ้ยตาย แสบอ่ะ
ด้วยรักและเคารพพี่น้อง2ปอทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรไปไหนไปกันตามติดแทบทุกภารกิจนะคะ
สุดท้ายเลือก
ก็ต้องเลือกว่าจะอยู่ไหนจะไปต่อกับใครใช่นะคะนั่นแหละค่ะจนนำมาถึง
พี่ใหญ่ ปอใหญ่ ประมาณนั้นเหรออ๋อที่
ฉายาที่ว่าวันทอง2 ป.
อืมอืมอืม
ส่วนวาทะแห่งปีเกลียดหรือไม่ ก็เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้
ผมไม่รู้
แต่อันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากท่านรองนะ
ใช่ อันนี้ไม่ได้มาจากท่านรอง
มาจากท่านนายกเลยนะคะคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
บอกคนจะเกลียดฉันเขาจะ อะไรไม่รู้ฉันไม่รู้นี่บอกเขาเกลียดฉันฉันไม่รู้
ใช่ นะคะก็จะเป็นเหมือนกับเรียกว่าเป็นสีสันได้นะคะคุณแม่หรือแม้กระทั่งนะคะใน
อืมแต่ว่าไม่ว่าเจ็บอ่ะใจร้ายอ่ะนักข่าวอ่ะ
<laughs> แต่เขาก็บอกว่าไม่มีอคติอ่ะเนี่ยแม้กระทั่งเนี่ยอะของทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะประกันรายได้
อืม อืม เป็นประกันอะไร
โครงการประกันรายได้
เป็นประกัน
แต่เป็นประกันรายได้
ไรประกันประกันไรประกันไรประกันอะเป็นประกันอะไรได้
ประกันรายได้ อะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าประกันรายได้เนี่ยถือเป็นนโยบายหลักเลยในการหาเสียงของทางพรรคต้นสังกัดของคุณจุรินทร์นะคะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าก็ยังไม่รู้จะมาถูกทางหรือเปล่าเขาก็เลยเป็นที่มาของฉายาตรงนี้นะคะคุณแม่หรือแม้กระทั่งนี่
อืม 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 ประกันไรได้
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอันนี้ภูมิใจดูดพูดแล้วดอย
อืม อืม
ดอยเนี่ยคุณแม่
เอออ่ะอ่ะแปลคำว่าดอยสิ
ดอยก็คือมันค้างมันไปที่มันค้างจะไปไหนก็ไม่ได้
ค้างไว้ดองไว้เออประมาณ อืมอืม
นะคะโดยเฉพาะเรื่องของสโลแกนพรรคอะค่ะพูดแล้วทำเนี่ยแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วอันนี้สื่อเขามองว่าก็ทำแล้วมันไม่ได้แล้วก็พูดไปแล้วมันก็ติดค้างๆอยู่อะคือ
อืม อืมอืม
ไม่รู้จะไปทางไหนมันลงไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะคุณแม่
อืม อืม จ้ะ
อ่ะทีนี้เนี่ยมาถึงฉายานายกรัฐมนตรี
ฉายานั่นแหละยังไม่เล่าเลยรัฐมนตรีต่างประเทศอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนะ <laughs> หาก่อนโทรศัพท์เด้ง <laughs> แป๊บนึงนะคะ ทีนี้เนี่ยพอคนไปถามนายกรัฐมนตรีว่าเนี่ยพอได้ฉายาว่าแปดเปื้อนเนี่ยรู้สึกยังไงก็มีอาการงอนนิดหน่อยนะ
อืม
มีอาการงอนนิดหน่อยก็แบบว่าธรรมเนียมอะไรไม่รู้บ้าๆบอๆแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรสื่อเยอะนะคุณแม่
อืม อืม อืม
<laughs> อันนี้คือ
ไม่อยากฟังไม่อยากฟัง
ใช่อันนี้คือปฏิกิริยาหลังจากที่มี
อืม
ฉายาประจำปีออกมาท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายดอนปรมัตถ์วินัยอันนี้ก็มาเจ็บเหมือนกันคุณแม่
อืม อืม
ลุ่มลุ่มดอนดอน
ดอนดอนอืม
นะลุ่มลุ่มดอนดอน
อืมอืม
จริงๆเอเปกเขาบอกว่าถือเป็นงานใหญ่หนึ่งในรอบ
อืม
20 ปีของไทยนะคะที่มันน่าจะมาพร้อมกับโอกาสต่างๆ
อืม
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการพูดถึงหรือได้รับความสนใจจากคนทั่วโลกเนี่ยน้อยกว่าที่มีการคาดหวังเอาไว้
อืม อืมก็เลยเป็นที่มาของคำว่าลุ่มลุ่มดอนดอน
นะคะ ใช่แล้วก็นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เอออันนี้แหละ
power blank
power bank
blank
blank blank แปลว่าว่าง
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ power bank ที่บอกว่ามีพลังแบบเก็บไว้เต็มเปี่ยมนะ
เออ
blank แบบนั้น
blank แปลว่าว่าง
ใช่ วิกฤตพลังงาน เจ็บนะ เจ็บนะเนี่ยคุณแม่
เออ ใจร้ายอ่ะ
วิกฤตพลังงานก็น่าจะเป็นปัญหาอีกหนึ่งปัญหาค่ะที่ทำให้ประเทศไทยเราก็สาหัสสากรรจ์นะคะแล้วก็เกิดข้อสงสัยแหละว่าเป็นรัฐมนตรีพลังงานหรือเป็นรัฐมนตรีไม่มีพลังงานกันแน่เพราะดูว่าดูเหมือน
อืม อืม อืม
ที่ผ่านมาจะแก้ปัญหาเรื่องของพลังงานได้ช้าไม่ตรงจุด
ไม่ดีเท่าที่ควร
ใช่
อืม
แบบนี้นั่นเองนะคะ
อืมโอเค